ครับจะวางลายขวางนะครับเพราะว่าให้กบมองเห็นด้านข้างด้วยนะครับ นี่ปลาวันนี้ไม่มีปลาตุยนะครับ มีแต่ปลาเป็น ถ้าเอาปลาตุยมาด้วยมันจะมีกลิ่น ปลาหมอครับผม แล้วก็มีโฟมนะครับผมนี่ครับโฟมนะครับ โฟมให้มันขยับเวลาปลามันดิ้นเนาะกบมันจะเข้าไวนะครับ ก็ แต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันเนาะบางท่านอาจจะทำอีกสูตรนึงแต่ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ วิธีการดักก็ไม่ยาก ใส่น้ำลงไปให้ปลามันดิ้นได้ แล้วผมก็จะวางอย่างนี้นะครับลายขวาง